สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับ ในช่องเก๋งมือสองนะครับ ผมบอยบอย สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีรถเข้ามาใหม่เลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ผมคันนี้เลย เป็นตัว Toyota Altis นะครับ ผมรุ่นปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ว่าจดทะเบียนในปี สิบเก้า นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ไมล์คันนี้วิ่งไปได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล ถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับ เป็นรถคันหนึ่งนะครับที่ นะครับใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ เครื่องยนต์ทนทานนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาชมกันเลยนะครับ ผมว่าคันนี้นะครับมีอะไรกันมาบ้างนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ครับยังไม่ได้โดนปรับสภาพนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆนะครับ ผมยังไม่มีการปรับสภาพภายในนะครับ ผมอาจจะมีค่าอยู่บ้างนะครับ ผมนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวหน้าข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับ ผมสำหรับ ตัวไฟนะครับเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ผมนะจะมีไฟ daytime ตรงนี้นะครับ ผมสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมนะครับ ผมนะ ตัวนี้จะมีร่องรอยนะครับการใช้งานมานิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผม เก็บสภาพให้ครับผมเดี๋ยวเก็บงานให้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ให้ ก็คืออยากให้ลูกค้านะครับ ผม ดูในสภาพเดิมๆก่อนนะครับ ผมนะตรงนี้เก็บงานได้นะครับ ผิวพรรณต่างๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้โดนเก็บงานนะครับ บอกได้เลยว่าสวยใสแบบนี้เลยนะครับ ผมนะโคมไฟต่างๆนะครับ ผมสวยใสแบบนี้นะครับ ผม เดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ผมนะ ในส่วนของล้อนะครับ ผมสำหรับคันนี้นะครับ จะได้ล้อเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ เป็นปี สองพันสิบ อ่าเป็นแม็กสิบหกนะครับ ผมแต่ว่ายางนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมเป็นยางกุดเยียร์นะครับ ผม นะ นี่ครับ ผมรอยคราบการใช้งานยังอยู่นะครับ ผม อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ผม ก็จะมีสีตรงนี้นะครับ ผมเป็นจุดสังเกตบ้างนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรตัวนี้เก็บงานได้นะครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ผม ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ผมนะด้านข้างมาด้วยนะครับ ผม มือจับนะครับ จะได้เป็นสีเทานะครับ ผมพร้อมงาน ตัว โครเมียมนะครับ ผมให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ผม ส่วนกระจกหน้า กระจกนะครับผมสี่บานตัวนี้เป็นของเดิมโรงงานนะครับ ผม ไม่มีการโดนเปลี่ยนนะครับ ผมเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ผม คันนี้ก็เจ้าของเดิมนะครับ มีการติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะพร้อมใช้งานเลยนะครับ อาจจะมีเก็บรอยนิดหน่อยบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะ แต่บอกได้เลยภายอ่าโดยรวมดูดีมากๆนะครับ ผมนะสำหรับคันนี้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ผม โคมไฟต่างๆ ยังเป็นโคมเดิมสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ผม นี่นะครับโคมเดิมๆโลโก้ต่างๆ Corolla Altis นะครับ ผม ตัวโลโก้โตโยต้าต่างๆ ยังอยู่ครบสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกด้านท้ายนะครับ ผมมาพร้อมตัวไล่ฝ้ายเรียบร้อยนะครับ กระจกเดิมแท้โรงงานนะครับ ผม คันนี้เดิมแท้โรงงานสวยเดิมแน่นอนนะครับ ผม มาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ผม ปึ๊บอ่ะมาครับผมภายในก็จะได้เป็นเบาะนะครับผมสีเบจแบบนี้นะครับผม ภายในจะเป็นสีเบจแบบนี้นะครับเบาะหนังนะครับผม นะหนังยังต่างๆยังอยู่สวยงามแบบนี้นะครับผม ยังไม่มีการเก็บงานนะครับ แต่บอกได้ว่าสภาพสวยงามสวยเดิมนะสวยเดิมแท้โรงงานนะครับ ส่วนกระจกไฟฟ้าสี่บานครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นตัวปุ่ม push start แบบนี้มาแล้วนะครับผม ใช้กุญแจนะครับผมกด push start ได้เลยนะครับผมเลื่อนไมล์ต่างๆนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับผม นะในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมมี ปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆได้ตรงนี้นะครับผมที่ด้านซ้ายนะครับผม พวงมาลัยหุ้มหนัง ยู เอ็น เอ นะครับผม ในส่วนของเครื่องเสียงวิทยุนะครับมันจะเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับผม อ่านี่จะได้เป็น แบบอนาล็อกนะครับผม มีช่อง power outlet ให้ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดไฟนิดหนึ่งจะได้มองเห็นดีครับ ช่อง power outlet ต่างๆนะครับผม เกียร์ก็จะมาเป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้ อ่า ใช้บวกลบตรงนี้ได้นะครับผมมีที่วางแก้วสองช่องตรงนี้นะครับผม เอกสารต่างๆนะครับผมของตัวรถยังอยู่ครบนะครับผมนะ ตัวเล่มสำเนารถต่างๆครบ พร้อมโอนแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะ นี่ครับผมภายในนะครับผม คอนโซลหน้านะครับผมสวยงามแบบนี้ตรงนี้ มีคราบนิดหน่อยครับอันนี้เก็บงานได้ไม่ต้องห่วงครับผม ก่อนปล่อยรถมีการเก็บงานให้ลูกค้าแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวปรับสภาพแล้ว สวยสวยขึ้นแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างต่างๆกันนะครับผม ในส่วนของโครงสร้างต่างๆก็เป็นโครงสร้างเดิมนะครับผม นะน็อตต่างๆน็อตเดิมโรงงานไม่มีรอยขันรอยแกะรอยเก่านะครับสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับผมสังเกตสติกเกอร์ต่างๆนะครับผม เดี๋ยวต่อไปพาไปดูในส่วนของ ห้องโดยสารกันบ้างนะครับผม ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมสีเบจแบบนี้นะครับผม ได้ได้ต่างๆตะเข็บด้ายต่างๆยังอยู่สวยงามนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ด้านหลังก็จะมีช่องชาร์จให้สองจุดนะครับผม มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นะครับผม เดี๋ยวมาดูมุมมองนะครับผมภายในห้องโดยสารมองจากตอนหลังไปนะครับผม ถือว่าเป็นห้องโดยสารที่ถ้าเป็นรุ่นรถ section เดียวกันนะครับผมบอกได้เลยว่าอัลติสนี่เป็นรถที่นั่งสบายที่สุดนะครับผม ถ้าเทียบในรถ section เดียวกันนะครับถ้าไม่ไปนับพวก โตโยต้าคัมรี่อะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะเปิดให้ดูในส่วนของ อ่าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม มาดูในส่วนของห้องเครื่องต่างๆนะครับผมเครื่องยนต์นะครับทำงานได้ปกตินะครับเป็นเครื่องยนต์ ตัวเบนซิน หนึ่งจุดหก นะครับผมนะ ภายในก็สะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับแห้งๆไม่มีรอยคราบน้ำมันตัวนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผม รอยแต้มสีต่างๆนะครับยังอยู่สวยงามแบบนี้นะครับผมนะสภาพเดิมแต่เดี๋ยวปรับสภาพแล้วรับรองเกลี้ยงสะอาดกว่านี้แน่นอนนะครับผม รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับยังเรียงตัวสวยงามแบบนี้นะครับผม น็อตที่ฝากระโปรงนะครับผมไม่มีรอยกะรอยขันรอยแกะรอยเก่านะครับผม ได้ดูตั้งแต่ด้านขวาแล้วก็ไปด้านซ้ายต่อนะครับผมนะ เม็ดอาร์ตต่างๆแต้มสีต่างๆยังอยู่ครบสวยงามแบบนี้นะครับผม นะรอยน็อตต่างๆไม่มีการโดนขัดโดนแกะโดนเกานะครับผม ในส่วนของฝากระโปรงบ้างนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับผมมอกต่างๆยังอยู่ครบสวยงามแบบนี้นะครับ ไม่มีการโดนพ่นสีมานะครับผม สภาพคานหน้าของตัวรถนะครับผม สภาพยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีการโดนชนหนักมาแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับผม นี่นะครับผมบอกได้เลยสภาพคันนี้นะครับพร้อมใช้มากๆนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะเอาไปทำสปากันนะครับผมให้รถดูดีขึ้นสวยงามขึ้นนะครับผม นะ สำหรับคันนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด แต่ว่าจดในปี สิบเก้า นะครับผม ใครสนใจนะครับก็ทักมาหาผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับผม ที่บริษัทเพชรยนต์เรารถทุกคันนะครับคัดเกรดมานะครับไม่มีรถชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับผม นะสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็รบกวนฝากพี่ๆนะครับช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ยังไงคลิปนี้ผมขออนุญาตขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ